บอกเลยว่าคนคนนี้ก็เป็นขวัญใจนะครับของ พี พี เอฟ ซี เช่นกันนั่นคือน้องป๊ายปายโอริโอนะและแน่นอนว่าวันที่
ใช่
เก้า พฤษภาคมนี้นะครับจะมีการนะครับรวมพลนะเหมือนกับว่าฉลองวันเกิดนะครับให้น้องป๊ายปายนะครับอายุครบ
ถูกต้องค่ะ
ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์นะครับกับงาน Happy Birthday นะครับ Happy Birthday ป๊ายปายโอริโอนะครับณ เอ็ม ซี ซี Hall นะครับก็คือที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตนบางกะปินะตอนนี้ก็วันที่
จ้ะ
หก ใช่ไหม
ค่ะ
อีกประมาณ สาม วันเท่านั้นคุณผู้ชม งานนี้นะสิทธิพิเศษคือแฟนๆเข้าไปชมฟรีนะส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับก็สามารถมีก็มีบัตรนะครับ
ค่ะ
live streaming นะก็ ไปดูกันได้นะเชื่อว่าต้องมีแน่นอนนี่
ใช่ซื้อ ซื้อกันได้มีอย่างที่บอกนี่คือมัน
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
เนี่ย
บาทเท่านั้น
ถูกต้อง สาม
ย่อมเยา
ถูกต้องแบบ นอกจากมีบัตรแล้วเห็นน้องเพิ่งจะประกาศมีแบบของที่แบบแฟนๆจะต้องตามหา
อ่า
เอ อ ซึ่งสามารถไปตามหาในงานได้ด้วยเดี๋ยวไปดูติดตามรายละเอียดในในใน
จริง
Facebook ที่น้องปายโพสต์ไป
เชื่อว่าต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะครับยังไง่ก็ไปกันเยอะๆนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับน้องป๊ายปายนะครับก็ได้พาคุณแม่เบนนะครับไปเก็บโปรเจกต์วันเกิดที่ยูเนียนมอลล์คุณผู้ชมพร้อมกับเหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับแล้วก็เมื่อได้เห็นวันเกิดเห็นวันเกิดนะครับก็มีการแบบว่าทำแบบว่า
ใช นี่
L แอล อี ดี เกิดขึ้นนี่
นี่เป็นจอตรงเสา
นี่ตรงแบบว่าตรงทางเดินตรงกลางยูเนียนมอลล์นะครับนี่เลยบอกเลยว่าแฟนคลับก็คุ้มแบบว่าส่งพลังความรักให้แบบจัดเต็มมากแล้วคืออลังการมากแล้วก็มีการแบบว่าถ่ายภาพร่วมกันนะครับกับนี่เลยกับโปรเจกต์นะน่ารักมากนะ
ใช่ อลังการ ต้องค่ะ
แฟนคลับก็คือจัดเต็มมากแล้วก็พาคุณแม่ไปด้วยนะไปเก็บโปรเจกต์นี้คุณผู้ชมแล้วก็ยังไม่พอนะคุณผู้ชมยังมีหน้าที่ เอ็ม บี เค ด้วยนะแล้วก็มี Art Gallery คุณผู้ชมเราไปถึงนะ อีกสถานที่นะครับก็มีที่เทอร์มินอลนะครับที่โคราชด้วยนะก็สามารถไปเก็บโปรเจกต์นี้กันได้นะครับเพราะว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับก็คือจัดเต็มมากจริงๆ
ใช่ คือจริงๆมีหลายที่มากแต่ว่าเมื่อวานนี้คือวันวัน
จริง ไปยูเนียนมอลล์
ใช่ น้องไปก็ไปยูเนียนมอลล์แล้วก็ไป เอ็ม บี เค แล้วก็ไปในสถานที่ที่น้องสามารถไปได้สะดวกอะไรแต่ว่าแฟนคลับไม่ต้องน้อยใจเนาะ
ใช่ครับ
เพราะคิดว่าน้องปายรู้อยู่แล้วว่ามีโปรเจกต์ที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือแค่นี้เชื่อว่าแบบน้องปายคืออิ่มความสุขแหละ
ใช่ครับแฟนๆก็สามารถไปเก็บโปรเจกต์นี้กันได้นะครับวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะก็ไปเก็บโปรเจกต์มาถ่ายรูปแบบว่าปาแบบว่าโมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้นะเชื่อว่าแฟนคลับก็คือทำให้แบบจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่
ถ้าเราเป็นน้องปายแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจนะแม่แม่แม่พี่ๆทำให้ขนาดนี้เป็นวันเกิดสุดประทับใจจริงๆนะครับ เราไม่ต้องขึ้นเขาอยู่เนี่ยหรอกเราแค่รถตุ๊กๆแล้วก็ดีใจแล
โอ้ย เอาแล้วพี่ต้นอยากได้แบบตุกตุกเฮ้ย
้ ว ไม่แต่เราเชื่อว่าแฟนคลับก็คือเขาทำให้เขาก็รักน้องปายปาย
น่ารักมาก ดูดิแฟนคลับคือไปแบบให้กำลังใจกันเต็มแล้วก็คือแบบตาม่ไปแล้วก็เห็นน้องได้พูดคุยกับแฟนคลับหลายคนเลยไปไปส่องมา
ใช
อย่างที่พี่ต้นบอกคือแบบอะโปรเจกต์แต่ละที่ก็จะมีกำหนดเวลาในการแบบที่ที่ที่เขาแบบจัดเอาไว้ก็แฟนๆลองไปส่องดูกันได้คือที่ไหนบ้าง
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ขอบคุณทุกความรักของแฟนคลับที่มอบให้น้องปายมาตลอดเลย เพราะว่าแบบ
ใช่ครับ
ยิ่งใหญ่จริงๆแบบแต่ละภาพแต่ละรูปที่เขาคัดมาเชื่อเลยค่ะ เวลาแบบเราเจอศิลปินที่ชอบ คนที่เราชอบอะเรากดเป็นพันภาพนะแต่เราเลือกแต่ละรูปแต่ละเออแต่ละภาพที่เราเลือกเราจะเลือกรูปที่ดีที่สุดของเขาออกมาซึ่งบางทีอาจจะได้แบบไม่ไม่ได้ไม่เยอะหรอกแต่ว่าทุกภาพมันกดด้วยความรักเออ
ครับ ยังไงก็รอติดตามผลงานกันได้เลยนะ เพราะว่าพฤษภาคมนอกจากเป็นวันเกิดน้องปายซีรีส์ด้วยวันที่สามสิบเอ็ด
ซีรีส์น้อง ออน ถูกต้อง
น่าดูมาก
นะบีเฟน
ใช่ มาดูกันว่าสุดท้ายแล้วอะเป็นหมออะไรเออรอติดตามกันได้นะ
นะ เอ อแต่อยากให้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 หมอให้หมอมามารักษาหัวใจพี่ต้นหรือเปล่าน้องน้องปาย้เขาแบบว่า
โอ ได้ไหม ว้าว
ไม่หรอกน้องปายเขาจะรับเป็นหมออะไรต้องไปดูในเรื่องกันว่าแบบเป็นหมอไงแต่ที่แน่อย่างที่บอกเป็นความรักแบบ ความสัมพันธ์สามคนที่มันซับซ้อนยิ่งกว่าสายไฟฟ้าประเทศไทย
อ่า หรือว่าจะเป็นหมอตามหาหัวใจ
เอออ่ะฝากกันหน่อยเนาะกับซีรีส์ของน้องปายที่จะออนในเดือนนี้ด้วยเรียกว่าเดือนนี้แบบมีแต่เรื่องดีๆของน้องปายเนาะไหนจะเป็นทั้งวันเกิดแล้วก็มีซีรีส์เอ่อวายุริเรื่องแรกที่แบบจะ
เออ
on air ให้แฟนๆได้ดูกันด้วยนะคะก็ฝากกันด้วย
Okay.